ต่อไปจะเป็นในส่วนของเมนูสินค้านะครับ เมนูนี้จะเป็นจะมีความสำคัญมากนะครับ เรามาดูกันนะครับ เข้าไปที่เมนูสินค้า สิ่งแรกที่จะต้องทำก่อนก็คือจะต้องเข้าไปเซตค่าคุณสมบัติสินค้าก่อน ค่า option ผู้ผลิต ดาวน์โหลด พวกนี้ครับ ก็คือว่าเราจะต้องเซตค่าพวกนี้ก่อน ถึงจะไปเซตรายละเอียดเกี่ยวกับหมวดสินค้าและสินค้าได้ เพราะว่าในสินค้าเนี่ยจะต้องดึงค่าพวกนี้นำไปแสดงนะครับ เรามาดูตรงในส่วนของล่างสุดก่อนละกันนะครับ ก็คือส่วนของข้อมูล ข้อมูลนี้คือจะแสดงจะแสดงในหน้าเว็บในส่วนตรงนี้ครับ ว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง ข้อมูลการจัดส่ง เงื่อนไขการชำระเงิน หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการที่จะให้ลูกค้าได้รับทราบนะครับ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้ครับ ก็มีสองแถบก็คือทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ เราจะหัวข้อว่าอะไรก็ได้อย่างเช่น เงื่อนไขนะครับ ข้อมูลคำค้นหา เอส อี โอ แล้วก็เป็นคำว่าเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ การจัดลำดับ แล้วก็ความสำคัญอาจจะให้เป็นหนึ่งก็ได้ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็กดจัดเก็บครับ ตรงนี้ระบบเขาเตือนว่าให้ใส่ตัวหนังสืออย่างน้อยสามตัวอักษรนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ยอมให้ผ่าน โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราลองมาดูหน้าเว็บกัน ก็จะมีในส่วนของเมนูเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เราเขียนเอาไว้นะครับ อันต่อไปก็คือเป็นเมนูความคิดเห็นนะครับ เมนูความคิดเห็นตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้หรือว่าเข้าไปแก้ไขรายละเอียดของคนที่ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สินค้าทุกชนิดเนี่ยมันจะมีการคอมเมนต์กัน ความคิดเห็นว่าลูกค้าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสินค้าของเรา มีการประเมินการให้คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้ อ่า ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเมนูดาวน์โหลดครับ เมนูดาวน์โหลดตรงนี้ สินค้าบางชนิดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่ต้องใช้การดาวน์โหลด เช่น โบรชัวร์ของสินค้านั้นๆ แคตตาล็อก price list เป็นต้นนะครับ ที่จะต้องให้ลูกค้าดาวน์โหลดเพิ่มเติม เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ครับ ตั้งชื่อไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็เลือก browse ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรา ขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อจะดึงไฟล์พวกนี้ ดึงไฟล์มาให้ลูกค้าดาวน์โหลดตอนสั่งซื้อครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็กดจัดเก็บครับ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูของผู้ผลิต สินค้าบางอย่าง เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของหลายๆของหลายๆยี่ห้อ เช่น ถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นพวก Apple Canon Hewlett Packard เอช ที ซี พวกนี้ครับ เราสามารถเวลาลูกค้าเลือกเนี่ย ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการจะดูผู้ผลิตของผู้ผลิตไหนเป็นหลักได้ โดยเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปว่าชื่อผู้ผลิตอะไร คำค้น เอส อี โอ นะครับ ลำดับการแสดงเลือกรูปภาพเข้าไป แล้วกดจัดเก็บครับ ต่อไปจะเป็นเมนู Option ครับ Option ตรงนี้เราได้ทำไว้ให้อยู่แล้ว หากตรงนี้มีความครอบคลุมเกี่ยวกับสินค้าของลูกค้านะครับ ถ้าถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมนอกจากนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการเพิ่มที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตทำเป็น Color ใส่เป็นสีแล้วกันนะครับ เพิ่มค่า Option เราก็เลือกให้ใส่เป็นสีม่วง เลือกรูปภาพอย่างนี้เป็นต้น เพิ่มค่า Option แล้วเราก็กดจัดเก็บนะครับ ทีนี้ที่เราทำไว้มันก็จะออกมาแล้วครับ ต่อไป เราไปเซตฟังก์ชันในส่วนของ คุณสมบัติ คุณสมบัติก็คือคุณสมบัติพิเศษของสินค้านั้นๆ เราก็เลือก สร้างกลุ่มก่อนครับ เลือกเพิ่มนะครับ เราอาจจะเพิ่มเป็น อย่างของส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ที่ต้องมี ฟังก์ชันเกี่ยวกับคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา เช่น หน่วยความจำ ความถี่ Memory อย่างนี้เป็นต้น นะครับ คุณสมบัติ อ่า อย่างนี้เช่น ความเร็ว ความเร็วชัตเตอร์ คำอธิบาย จำนวนคอ อย่างเงี้ยครับ คือคุณสมบัติ วิธีการ อ่า แสดงเนี่ย ก็จะ อ่า มันจะเป็นแถบตรงนี้ที่โผล่ขึ้นมาครับ ว่า เอ่อ หน่วยความจำเท่าไหร่ โปรเซสเซอร์ ขนาดเท่าไหร่ ต่อไปเรามาเลือกในส่วนของหมวดสินค้าครับ เพื่อที่จะสร้างแคตตาล็อกสินค้าก่อน เรากดที่เพิ่มนะครับ อ่า หมวดสินค้า ผมขออนุญาต อ่า สร้างว่าเป็น หมวดสินค้าที่หนึ่งแล้วกัน คำค้น เอส อี โอ ก็ใส่เป็นอันนี้ครับ แล้วก็สถานะ แล้วก็เลือกให้ทำงานครับ แสดงในเมนูหลักนะครับ ตรงหมวดหมู่หลักตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นหมวดหมู่ย่อยก็ได้ แต่ตรงนี้ผมจะขออนุญาตสร้างเป็น เป็นหมวดหมู่หลักเลย แล้วก็กดว่าไม่มี แล้วก็กดจัดเก็บ หมวดสินค้าก็จะขึ้นมาละหนึ่งหมวด เราดูได้จากหน้าเว็บพรีวิวได้ครับ ก็จะเห็นหมวดสินค้าโผล่ขึ้นมาหนึ่งหมวด ต่อไปเราจะสร้างเป็นหมวด อ่า หมวดย่อยนะครับ เราก็ไปที่เพิ่ม เป็นหมวดย่อยที่หนึ่ง อ่า ตรง ตัวนี้เป็นหมวดย่อยที่หนึ่ง ผมจะเอาไว้อยู่ข้างในหมวดสินค้าที่หนึ่ง รูปถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้แสดงในเมนูหลักเราไม่ต้องการให้แสดง เพราะว่าเราต้องการจะให้ มันอยู่ในหมวดหมู่ย่อยอีกทีหนึ่ง สถานะทำงานครับ กดจัดเก็บครับ มาแล้วครับ หมวดหมู่ย่อย การเพิ่มสินค้านะครับ ต่อไปดูการเพิ่มสินค้า ไปที่สินค้าแล้วก็ไปที่สินค้าครับ เราสามารถกดเพิ่มได้เลย ผมขอใช้ชื่อสินค้าว่าสินค้าที่หนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการดูนะครับ ข้อมูล รหัสรุ่น เป็น เดโม หนึ่งแล้วกันนะครับ ราคาเท่าไหร่ ห้าร้อย สมมุติ ปริมาณ แล้วก็ใส่เข้าไปมีจำนวนเท่าไหร่ ไม่มี ไม่ใส่ก็ได้ครับ จำนวนการสั่งซื้อขั้นต่ำก็คือหนึ่ง ตัดสต็อกหรือไม่ ผมไม่แนะนำให้ตัด สินค้าหมด ถ้าสินค้าหมดเนี่ย จะโชว์สถานะยังไง ผมแนะนำว่าให้โชว์ว่ามีสินค้าก็ได้ หรือบางคน ไม่มีสต็อกหน้าร้าน มีแต่สต็อกทางด้านเว็บไซต์อย่างเดียว ก็ขอ ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าสินค้าหมด เราก็จะให้โชว์ว่าเป็นของหมดนะครับ แต่บางคนไม่ต้องการโชว์สต็อกสินค้า คือให้ลูกค้าออเดอร์เข้ามาอย่างเดียว เราก็สามารถเลือกที่ยังก็ยังโชว์ว่ามีสินค้าอยู่ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว สินค้าเราหมดไปแล้วนะครับ คำค้น เอส อี โอ แล้วก็เลือกไปนะครับ รูปภาพถ้ามีก็ใส่ สามารถใส่ความยาว น้ำหนัก สถานะ ตรงนี้ก็เลือกให้ไปทำงาน การจัดเรียงก็เลือกเป็นหนึ่งครับ ส่วนลิงก์ สินค้าตัวนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่หนึ่ง ผมก็ติ๊กเข้าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าสินค้าหนึ่งตัว อยู่คนละหมวดหมู่กันก็ได้ครับ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจะอยู่ในหมวดเดสก์ท็อปด้วยนะครับ ผู้ผลิตเราจะเลือกไหมหรือจะไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าไม่มีก็เลือกว่าไม่มี เอกสารจะให้ดาวน์โหลดสินค้าตัวนี้ มีข้อมูลที่จะต้องดาวน์โหลดไหม ถ้ามีก็คือก็กดเอกสารที่ให้ดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ คุณสมบัติ เราสามารถเพิ่มได้ อ่า เรา อ่า อย่างความเร็วอย่างเงี้ยเราก็กดแค่คอควายเข้าไป มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเป็นคุณสมบัติที่เราเซตเอาไว้ตั้งแต่แรกก็คือมีความเร็ว ความเร็วชัตเตอร์ คำอธิบายที่ขึ้นด้วยด้วยคอควาย เราก็เลือกได้เลยว่าเป็นความเร็ว อ่า สมมติผมให้เป็นความเร็ว สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ออปชั่น ก็เหมือนกันครับ หมวดหมู่ที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือสีแล้วก็พิมพ์สอเสือเข้าไป นะครับ เพิ่มค่า option ก็มีสีม่วงปริมาณเท่าไหร่ก็ใส่จะไม่ใส่ก็ได้ ตัดสต็อกหรือไม่ผมไม่แนะนำให้ตัด อันนี้ในส่วนของผมผมไม่ต้องการให้ตัด ราคาเท่านี้ ถ้าเป็นราคาเดียวกันกับในข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ต้องกรอกครับ แต่ถ้าเป็นคนละราคาก็สามารถกรอกเข้าไปได้โดย บวกจากราคาที่ตั้ง หรือลบจากราคาที่ตั้งก็ได้ คะแนนมีมีคะแนนสะสมสำหรับสินค้าตัวนี้ไหม ถ้ามีก็กรอกเข้าไป น้ำหนักถ้ามีก็ใส่ครับ เพิ่มค่า option จากสีม่วงก็เป็นสีแดง ก็เหมือนกันตัดสต็อกหรือไม่เลือกเป็นไม่ ราคาผมอาจจะถ้าเป็นสีแดงราคาอาจจะแพงกว่า ห้าสิบ บาท คะแนนสะสม ห้าสิบ คะแนนอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แล้วผมไปที่ส่วนลด ต้องการเพิ่มส่วนลดหรือไม่ ถ้ามีส่วนลดเราก็เพิ่มเข้าไป โดยเลือกกลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้านี้เราได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า เราสามารถเซตได้ว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มไหน อย่างเช่น ลูกค้าที่สมัครเข้ามาเราสามารถเลือกให้ได้ว่าอยู่กลุ่มหน้าร้านหรือว่า ขายส่งขายปลีกอะไรแล้วแต่เรานะครับ ราคา ก็ใส่เข้าไป วันเริ่ม ส่วนลดนี้เราจะเริ่มใช้งานเมื่อไหร่ และวันที่สิ้นสุด วันไหนเดือนไหนปีไหน สามารถลงรายละเอียดได้ เมื่อถึงวันนั้นแล้ว ส่วนลดตัวนี้ จะไม่สามารถใช้งานได้อีกเลย นอกจากเราจะเข้ามาแก้วันหยุดให้มันนะครับ โปรโมชั่นก็เหมือนกันครับ กลุ่มลูกค้าแล้วก็วันที่เริ่มกับวันที่หยุด ส่วนภาพ เราสามารถเพิ่มภาพได้มากกว่าหนึ่งภาพ จะแสดงเป็นรูปแบบนี้ครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ในกรณีที่ว่ามีภาพมากกว่าหนึ่งภาพ คะแนนสะสม เราสามารถกรอกเข้าไปได้ว่าคะแนนสะสมเท่าไหร่ ซึ่งกลุ่มลูกค้าแต่ละคน กลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่ม หลักคะแนนสะสมอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เมื่อเรา เซตค่าเรียบร้อยแล้วเรากดจัดเก็บครับ แล้วเราก็มาดูสินค้าของเรา หมวดสินค้าที่หนึ่ง หมวดหมู่ย่อย ซึ่งเข้ามาก็จะเจอสินค้าที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันไม่มีรูป เรามาใส่รูปเพื่อที่เห็นความแตกต่าง ไปที่ข้อมูล ใส่รูปภาพ เลือกรูปภาพ สมมติว่าผมเลือกเป็น เป็นรูปนี้แล้วกัน กดจัดเก็บ รูปก็จะถูกนำมาแสดงแล้วครับ ซึ่งสีก็จะมีสีอย่างที่เราเซตเอาไว้ สีแดงบวกห้าสิบ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ก็ขอจบในส่วนของหมวดของสินค้าไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ